สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านทุ่งขนวนค่ะ ตำบลสวนกล้วยค่ะอ่าอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นบ่ดำค่ะคันนี้จะเป็นเพลาของตัวสี่ล้อกลางค่ะปัจจุบันเป็นเพลากระบะเดี๋ยวให้เบิ่งช่วงล่างก่อนค่ะนี่ค่ะ เป็นเพลาของตัวสี่ล้อกลางเพอยางเขาก็จะเป็นยางบรรทุกอยู่แล้วค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตร สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะคันนี้จะเป็นร่างซีเป็นโตคัสซี่ค่ะขาตั้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหายไปทุกคันมีบันไดมีหมวกค่ะคันนี้ก็จะเปิดข้างได้ค่ะแล้วก็คันนี้จะมีพิเศษตรงด้านหลัง จะมีราวท้ายให้พร้อมค่ะอ่าแบบนี้ค่ะคันนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นด้านในสีชมพูค่ะ ด้านนอกเป็นเป็นสีเขียวคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสามตันถึงสี่ตันค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะเปิดข้างให้เบิ่งค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะอ่าช่องทางการติดต่อของช่างบอยจะมีช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะแล้วก็ในเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวจะใช้ชื่อเดียวกันเบิดคืออ่าอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะก็ลอง search เข้าไปเบิ่งค่ะ หมวกด้านบนก็สามารถอ่าวางของได้หรือว่านั่งได้จ้าราวบนก็ถอดออกได้ค่ะ ถ้าเกิดมักรุ่นใดก็สามารถสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งว่าอ่ารถไถจักแรงยี่ห้อใดเหมาะกับพ่วงรุ่นใดค่ะช่างบอยจะซับข้อให้แข็งๆแบบนี้ไปทุกคันค่ะกันฉีกค่ะแล้วก็ข้อลากก็แข็งๆแบบนี้ค่ะคันอันนี้เป็นเพลาตันขนาดสองนิ้วค่ะ สามารถบิด อันนี้ช่วงล่างค่ะดามให้แข็งๆคันนี้เป็นเพลาตัวสี่ล้อกลางค่ะ ของอูช่างบอยกะจะซับข้อแบบนี้ให้ทุกคันเลยเด้อค่ะ เปิดข้างได้แบบนี้ตามคลิปค่ะ สีสันกะสามารถเลือกเองได้ค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีทุกสีก็จะรับประกันเพลาทุกคันค่ะ แล้วก็จะรับประกันโครงสร้าง ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้งานมีปัญหาแรกๆกะสามารถโทรแจ้งปัญหาช่างบอยได้จ้าด้านหน้าก็จะเจาะแบบนี้ให้ได้ค่ะ
ต้องกึงออกอีกนิดนึง
อ๋อ
ได้
ได้พอดี
เพราะว่าตัวนี้ของเดิมมันใหญ่นะ
ต่อคันนี้เราก็จะไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จะเป็นรุ่นอ่ากระบะกว้างยาวเท่ากันค่ะ แต่เพลาเขาจะเป็นเพลากระบะค่ะ พบกับรุ่นดัมมือเพลากระบะจ้า ถ้าเกิดมักรุ่นใดสามารถแคปรูปแล้วก็สั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง เบอร์เก้าจ้า